Сука, не поверила, что мне 17. Да, это Москва, и мы умеем отрываться. Мы умеем делать звук, мы умеем делать баксы. Эй, эй, нигеры стреляют, словно М16. Сука.
ไปหนึ่ง สวยหลังหลัง
ยาเสพติดนี้นะคะปฏิบัติการของทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้มีการบุกค้นแหล่งพักยาเสพติดระดับชุมชน
เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำกำลังเข้าตรวจค้นภายในชุมชน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่มีข้อมูลนะคะว่าเป็นสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายย่อย และมีผู้เสพยาเสพติดภายใน
งานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปสนะคะ ก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนที่กำลังกว่า 200 นายค่ะ
92 92
กูจะเล่าให้มึงฟังว่ามันจริงหรือไม่จริงเรื่องราวของสลัมที่พวกมึงเคยได้ยินให้มึงตั้งใจฟังไม่ได้มาฆ่าหรือไล่ยิงนี่คือเสียงเด็กเหี้ยที่แสบที่สุดในใต้ดินเรื่องราวในชุมชนเกิดขึ้นตามตอกซอกซอยกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นมีคนนั่งลอกฟอยทำตัวธรรมดาแต่สายตาชอบลอยบางคนก็ดมกาวดึงดาวแล้วล่องลอยในซอยเป็นเรื่องปกติที่คนเขาเห็นอยู่ตามตารุ่นพี่สอนน้องรุ่นน้องก็จำมาบางคนดูดน้ำแข็งบางคนดูดกัญชาครอบครัวยากจนบางคนต้องทำยาแต่โตมาไม่ได้โง่บางคนฉลาดจัดหนีตำรวจตามล่าจากใบหน้าประกาศจับมีคดีฆ่าคนตายไม่ได้กลัวจะบาปหนักและกูแม่งเติบโตมาในยุคที่ยาระบาดหนักกูไม่ได้เป็นไฮโซเพราะพวกกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นไฮโซก็เพราะกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นไฮโซเพราะพวกกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นไฮโซก็เพราะกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนเรียนโรงเรียนวัดไม่ใส่สูทหรือผูกไทภาพที่เห็นตอนม.1 คือเพื่อนกูนั่งดูดไอมันจุดไฟแล้วถามว่ามึงอ่ะจะดูดไหมอาการเพื่อนกูเริ่มดีดเมื่อตัวยาถูกใช้ใครที่เป็นเยาวชนไปอยู่ในคุกขังเด็กบางคนก็ออกมาเป็นคนดีในตอนนี้ที่ขังเสร็จบางก็โดนตำรวจฆ่าบางก็ว่าทหารเก็บกูยังมีเพื่อนอีกมากมายที่อยู่ในค่ายและศาลเด็กแม่งเจ็บแล้วไม่จำทำผู้ใหญ่เขาเอื้อมกันโดนด่าโดนว่าทำไมมึงไม่เตือนมันรักเพื่อนพี่น้องพวกเราต้องเตือนกันกูไม่อยากให้มึงไปใช้ชีวิตในเรือนจำเชื่อเพื่อนมากกว่าพ่อครับผมครับพี่แต่ถ้ามึงติดคุกพ่อแม่ต้องรับหนี้ตีลันฟันแทงแม่งรักน้องรักพี่เกือบต้องโดนไล่ฆ่าเพราะขายยาทับที่กูไม่ได้เป็นไฮโซเพราะพวกกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นไฮโซก็เพราะกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นไฮโซเพราะพวกกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นไฮโซก็เพราะกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชน นัดเดียวลูกออกจากกระบอกปลายพ้นมีอาวุธในครอบครองจากคดีที่นายค้นเพื่อร่วมยินดีกับโทษที่นายพ้นออกมาจากบ้านใหญ่ใส่เสื้อกระลายล้นบางคนต้องตายกลายเป็นศพล่างห้อยบางคนพิการโดนส้นตีนจนล่างง่อยโดนสังคมให้ร้ายใครว่าเป็นซากอ้อยลักจี้ชิงปล้นบางคนกระชากสร้อยรอคอยอิสระที่มันไม่ได้ฟรีมารุ่นพี่คดีฆ่ารุ่นน้องคดียาหมายจับก็ยังมีบางคนหนีคดีมาแต่ถ้าคิดกลับใจก็ยินดีปีดาไม่ได้ส่งเสริมเฮียให้เยาวชนชักนำอยากรู้อยากลองอันไหนไม่ดีอย่ามักทำและนี่คือเสียงในสลัมพวกมึงได้ยินชัดยังแต่ข้อดีของชุมชนคือเด็กทุกคนแม่งรักกันกูไม่ได้เป็นในโซเพราะพวกกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นในโซก็เพราะกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นในโซเพราะพวกกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นในโซก็เพราะกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชน
โอ้โหมันมายิงหลัง
PAE เติร์กไล
เว้ย
2563กรุงเทพมหานครสาทรนราธิวาส คุย
โอ้สองนัดเลย
หลังตัว หน้าโวยเวียง โดดลงแล้วโดดลงแล้ว วิ่งไปหาไอ้ดานดิเนี่ยกูโดนมันยิงอยู่ไหนเนี่ยโอ้ลูกอีกะหรี่เหี้ยเล่นเหี้ยเลยเป็นบันไดแดงดาดฟ้า
Flow, you know what I'm saying? Yo, พวกกู hot ยิ่งกว่าไฟ you know what I'm saying? Flow พวกกูมันร้อนไปถึงข้างใน you know what I'm saying? What you gonna do มึงทำอะไร you know what I'm saying? ยิ้มในวันที่ไม่มีเรื่องให้ยิ้ม you know what I'm saying? Yo ฟังแล้วคิดแล้วคิดแล้วจำไม่สัก you know what I'm saying? ตั้งใจจะสร้างแรงบันดาลใจ you know what I'm saying? 2022 ที่พวกกูครอง you know what I'm saying? จริงๆเมื่อปีที่แล้วก็ไม่ได้เป็นรอง you know what I'm saying? พวกกู hot ยิ่งกว่าไฟ you know what I'm saying? ปัญหามันมีไว้แก้ไม่ได้ให้กลุ่ม you know what I'm saying? นิสัยเหี้ยๆอย่างมึงอย่าเอามาใช้ you know what I'm saying? ถ้าเจออีกทีจะจับมึงไปมัดกับถังแก๊สจบจุดไฟรอถ้ามึงเสียวสลังแวบที่หลังก็อย่ามาคิดว่าขังนักไอ้แม่แยด อย่าทะลึ่งกับชลบุรีถ้ามึงไม่อยากเดทมึงนอนในอ่างไม้แต่พวกกูนอนในอ่างเพชรไอ้แม่เจ็ดอย่างแรกที่มึงควรทำคือตัดเล็บซ้ายไม่มาแต่ขวาตามเขาเรียกว่าหมัดแยบกูไม่สนหรอกควยพวกมึงจะสักหรือผ่าเป็นถ้ามึงชอบยุ่งนักแต่กูจะพาไปถักเดทกูใส่ทอง2 บาทอยู่ข้างหลังเพชรไม่รู้จะไปให้ใครเลยสั่งไป5 กะลัดเพชรสาวๆให้10 กะโหลกให้เป็นคนโปรด you know what I'm saying หน้าก็ไม่ได้โหดทำไมกูโสด you know what I'm saying ไอ้แม่เย็ด flow กูฝึกมาจาก demo ตลับเทปจุดประสงค์ของกูไม่ได้ทำเพื่อจะขับเบนเพลงที่ดองเอาไว้ในเกะนี่เพื่อกูบอกถ้าเอามาเลียงกันไอสัตว์แม่งยาวทะลุตลับเมตรยิ่งกว่าไฟ you know what I'm saying flow พวกกูมันร้อนไม่ถึงข้างใน you know what I'm saying What you gonna do มึงทำอะไร you know what I'm saying ยิ้มในวันที่ไม่มีเรื่องให้ยิ้ม you know what I'm saying Yo ฟังแล้วคิดแล้วคิดแล้วจำให้สัตว์ you know what I'm saying ตั้งใจจะสร้างแรงบันดาลใจ you know what I'm saying 2022 ที่พวกกูของ you know what I'm saying จริงๆเมื่อปีที่แล้วก็ไม่ได้เป็นรอง you know what I'm saying
โอ้สว่า you know what I'm saying เดินทางกันมานานตั้งแต่วงการยังหว่าเวย10 ปีที่แล้วพวกกูแม่งเมากันอย่างเละและนั่นแหละคือเหตุผลหลักที่ทำให้เพลงกูอย่างเป๊ะ Yeah you know what I'm saying ใครๆก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกกูอย่างเทแถวนี้แม่งมีแต่โกระวังคำพูดมึงอยากเกและถ้ายังไม่ได้อย่างกูนะมึงก็ควรหุบปากเดที่กูพูดนี่มึงเข้าใจชัดไหม you know what I'm saying เป้าหมายกูยังคงเหมือนเดิมตลอดและไม่มีหักเฮเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่ได้ทำให้กูหลักไป มีเรื่องเข้ามามากมายพยายามจะทำกูอยากไว้แต่กูก็ยังเป็นกูและตอนนี้ทรงกูอย่างเทอย่าเดินมาคุยกับกูเลยถ้ามึงยังไม่สั่งเม็ดสาวๆสวยๆก็ดีนะแต่กูยังไม่อยากเย็ดกูชอบไปร้านเสื้อผ้าชื่อไมสไตล์อยู่หลังเพชรไม่เชื่อมึงลองมา test แล้วมึงจะลองว่าอย่างเบส
กูฮอตยิ่งกว่าไฟ you know what I'm saying flow พวกกูมันร้อนไม่ถึงข้างใน
แม่เย็ด
you know what I'm saying What you gonna do มึงทำอะไร you know what I'm saying ยิ้มในวันที่ไม่มีเรื่องให้ยิ้ม you know what I'm saying Yo ฟังแล้วคิดแล้วคิดแล้วจำให้เสร็จ you know what I'm saying ตั้งใจจะสร้างแรงบันดาลใจ you know what I'm saying 2022 ที่พวกกูของ you know what I'm saying จริงๆเมื่อปีที่แล้วก็ไม่ได้เป็นรอง you know what I'm saying
ชลบุรีโฟไอสัตว์ you know what I'm saying มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่เมียมึงกลายเป็นแฟนเพลง มึงทำเป็นเดินโยกเหมือนพ่อมึงมาจาก LA ฝรั่งแม่งชอบดมโค้แต่ว่าคนไทยชอบแทงเคกูแค่อยู่เฉยๆแต่เมียมึงขอเป็นแฟนเอง กูใส่เสื้อมือสองแต่ว่า skill กูแบรนด์เนมพวกกูของแท้ตั้งแต่ลามจนแหวนเพชรเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องเสือกเรื่องของกูไอ้แม่เย็ดพัทยากูเดินวอมึงอย่าพลาดมาเจอต่อเห็นไอ้เหี้ยมันรอ burn ให้มึงเติมว่าเกินพอกูก็เบื่อพวกซาเวียคิดว่ามาจากบางบอนชลบุรีมาเฟียมึงมีเท่าไหร่เดี๋ยวพวกกูตามทอนตอนกูเปิดแบ็คมึงยังนั่งเก็บกับเป็นมองกูไม่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านกูแค่ให้แก๊งตัวเองพอ no CC มีแต่ VVS มึงลองมาเช็คเพชรเต็มคอเมียมึงจะสวยแค่ไหนกูสนแค่เพียงเย็ดเป็นพอเช็คอินลอง
กูฮอตยิ่งกว่าไฟ you know what I'm saying flow พวกกูมันร้อนไม่ถึงข้างใน you know what I'm saying What you gonna do มึงทำอะไร you know what I'm saying ยิ้มในวันที่ไม่มีเรื่องให้ยิ้ม you know what I'm saying Yo ฟังแล้วคิดแล้วคิดแล้วจำให้สัก you know what I'm saying ตั้งใจจะสร้างแรงบันดาลใจ you know what I'm saying 2022 นี่พวกกูของ you know what I'm saying จริงๆเมื่อปีที่แล้วก็ไม่ได้เป็นรอง you know what I'm saying
ที่มุมอ่ะเนี่ย เบสวินร้อยใช่ป่ะน้องชาย
ทุกเม็ดพี่ดูแม่งทุกเม็ดไอ้เหี้ย